ไม่ยักูรตแ้วโอขันอะไรุินหรือแรเี๋เอาัล้านหสับเดีมันาวันมงร้งอเอาหมันอยู่ไมวันแล้ววันนี้เป็ไปได้ไวันนี้มันเาพวกไไร้อนีีไ่รอนไปร้